ดอนนี่เยน นักแสดงชาวจีน นอกจากเราจะรู้จักเขาในบทบาทของนักแสดงแล้ว ดอนนี่เยนยังเป็นผู้ออกแบบคิวบู๊ชื่อดังของฮ่องกงอีกด้วยครับ
จ๊อบฟันมา รับเลยเพราะพี่ฟันเร็วมากเลยให้อีกเริ่มแทง ถูกครอบฟันไว้ ใครแทงวะจ๊อบ ฟันใช่ป่ะ ต่อเที่ยง แทง <laughs> ไม่ต้องกวาดมาก็ได้เพราะว่าลำจะได้ไปได้ตลอด ลั่นมาดิ แทงปั๊บไม่เอาโล่บัง ปัดจ๊อบปุ๊บเอาโล่แล้ว นี่พี่อยากให้จ๊อบแทงสุดแขนเนี้ย รันเข้ามาดิ มันสุดแขนมันสุดแขนใช่ไหม
ครับ
โอเคเตรียมเอารันไปรับนิ้วดิ เบิ่มเข้ามา ให้มันอยู่แค่นี้มันดูสุดแขนไปเลยมันจะได้ดูแบบแทงไม่เข้าอ่ะ มันได้ฝึก
แล้วตอนนี้นะครับพี่โหน่งก็กำลัง
พร้อม ปิ้ง
ออกแบบคิวบู๊อยู่นะฮะ เราจะเข้าไปถามเรื่องราวของซีนนี้นะครับว่าเป็นไงนะครับ พี่โหน่งครับผม
ครับผม
ในซีนนี้นะฮะเรื่องราวที่พี่โหน่งออกแบบเนี่ยเป็นเรื่องราวไงครับผม
ก็จะเป็นธีมของดาบไทยนะครับแล้วก็มีการลุม3 ล้ม 1ผมก็จะใช้โล่กับดาบเดี่ยวฟันแล้วก็เวลาตัดสลับไปสลับมาให้ดูเร็วเหมือนดาบจีนเวลาให้มันคล่องแคล่วว่องไวนะครับ
ครับ
เราดูหนังไทยบ่อยๆมันจะดูช้าแต่นี้เราทำไงได้ก็ได้ให้กระชับฉับไวใช้มุมกล้องใช้เทคนิคต่างๆเพื่อให้มันดูออกมาแล้วเร็วและสมจริงสมจังนะครับ
ช้า กระชับ ครับ เอาละครับสำหรับคนที่สนใจนะฮะภาพยนตร์ประเภทแอคชั่นนะครับห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ดูแล้วครับ
พร้อมสมมติกล้อง and action เคลื่อนตุ้มเคลื่อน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 ตลอดเคลื่อนเองเคลื่อน อันละ
หลักการของที่นี่นะครับก็เหมือนหลักการของพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับก็คือมีการซ้อมและทำทุกอย่างให้จำแนกแตกฉานแล้ว จึงค่อยลงมือถ่ายจริงครับผมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรามีการซ้อมหลายรอบทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
จากรันเดินเข้ามาหาเงี้ย แล้วจ็อบวิ่งเข้าเลย นะสมมตินะ and action รันเข้ามาปึ๊บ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 แบกเข้ามาปุ๊บจ็อบเข้าเลย นี่แหละกูเข้าเลยเข้าเลยนี่แหละ ทีนี้เราเอาภาพที่นักแสดง main ก่อนนะเอาตัวที่รันก่อนจาก ภาพอยู่ที่รันเงี้ยนะ เงี้ยรันเดินมาเดินเราถอยเราเห็นพวกที่ดาบเข้าเลยอ้ำแล้วฟันต่อเลยนะพอกล้องถอยแล้วฟันต่อเลยซ้อมอีกรอบนึงเราจะถ่ายจริงนะพร้อมกล้อง and action เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน พร้อม and action ไอ้เบ๊ ตั้งแต่เตะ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 หมดเลยนะ ดึงลงมาล่าง รับบน เนี่ยฟันคู บุ้มแล้วเหวี่ยงเข้าท้องตั้ม กล้อง and action เดี๋ยวรับ ครูต้อง ฉากไปด้านนี้เพราะกล้องพี่จะมารับที่จ็อบจบที่จ็อบอ่ะ กล้อง and action เข้ามา เป้งตัดขาปั๊บเฉือนคอไว้ฟุบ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 หัวปุ๊บปุ๊บซุ่ม เอาจากไอ้นี่ก่อนที่ ไอ้รันเข้าฟันไอ้ปูเข้าฟันนี่ and action ตึ๊บเนี่ย ปั๊บ ฟุ่มฟุบฟุบทำท่าควง นะครับ and action
การ safety นะครับสำคัญต่อสตันแมนยังไงนะฮะ ก็คืออาชีพนี้มันอยู่กับ ความเสี่ยงทุกวินาทีมันมีอันตรายตลอดเกิดขึ้นตลอด การ safety ที่ดีบวกกับประสบการณ์ที่ดีที่ สั่งสมมานะฮะก็ เพิ่มความมั่นใจเคยประสบเหตุอะไรบ้างหรือเปล่าก็มีซ้อมตีลังกานะฮะ คือตอนนั้นยังไม่มีจิ๊กซอว์แบบนี้นี่คือพื้นจิ๊กซอว์ที่โอเคเลยมาตรฐานเป็นพื้นปูนธรรมดาก็ซ้อมตีลังกาก็มี อาการบาดเจ็บที่หัวเข่า นะฮะตอนนี้ก็ยังเป็นเรื้อรังอยู่ แล้วก็มี ศีรษะกระแทกกับพื้นปูน ก็ถ้าครั้งนั้นถ้ามี safety ที่หัวหรือที่ศีรษะเนี่ยนะฮะ อุบัติเหตุในครั้งนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนครับขับรถมอเตอร์ไซค์ยังต้องมีหมวกกันน็อกเลยใช่ไหมฮะชีวิตสตันแมนมันก็อยู่กับความเสี่ยงตลอดเวลาครับผม
ฮึ
โอ้โห
โอ้โห
และนี่นะฮะคือสตันของทีม ONC นะครับผม
ครับ
สุดยอดครับพี่
ครับผม
การที่มีความสำคัญในการทำฉากพวกต่อสู้ประเภทมือเปล่าหรือใช้อาวุธเนี่ยจะต้องการฝึกซ้อมเท่านั้นเลย
ใช่ครับความคล่องตัวเหมือนยิมนาสติกที่มาเมื่อกี้มันก็เป็นพื้นฐานหนึ่งที่ทำให้เกิดความคล่องตัวทุกคนเขาก็จะเล่นยิมนาสติกด้วยแล้วก็มันจะเกิดความคล่องตัวในการเล่นแอคชั่นนะครับ
ที่จะช่วย ครับ ต้องอุ่นเครื่องทุกวัน
ใช่ครับซ้อมทุกวัน
นะทุกคนสุดยอดครับผมนี่ไม่เหนื่อยกันเลยใช่ไหมฮะ
เหนื่อยครับ
<laughs> เอาครับคุณผู้ชมครับในการ safety ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะฮะในการเป็นอาชีพของสตันแมนคงต้องให้พี่โหน่งนั้นฝากบอกอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับผม
การ safety อันดับแรกคือร่างกายของ stunt นะครับหรือน้องๆที่จะฝึกฝนต้องร่างกายแข็งแรงก่อนอันดับแรกเลยครับถ้าร่างกายแข็งแรงปุ๊บมันทำให้เราสามารถม้วนตัวหรืออะไรที่เกิดจะอันตรายมากๆมันอาจจะสามารถ save พลิกตัวได้ อาจจะคอจะลงใช่ไหมฮะอาจจะความที่เราพลิกตัวได้เร็วอาจจะเป็นหลังลงไปแทนอะไรเงี้ยสองก็คืออุปกรณ์ที่ดีนะครับอุปกรณ์ที่ดีที่น้องๆต้องมีไว้ติดตัวเพื่อไว้
ครับผม
safety เวลาเล่น action ไม่ใช่เราเนื้อหนังเรา มันเหมือนการขี่มอเตอร์ไซค์เราต้องมีหมวกกันน็อกเหมือนเนื้อหุ้มเหล็กอะไรพวกนี้เราต้องมีเราอุปกรณ์ป้องกันมันก็จะช่วยเสริมให้เราปลอดภัยมากขึ้นครับฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับ ฝากเรื่องนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องฝากคุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งเช่นเคยนะครับติดตามนะครับชมรายการของเราย้อนหลังได้พร้อมทั้งคลิปเนื้อหาพิเศษที่ไม่มีที่ไหนนะครับที่นี่ที่เดียวครับผมพร้อมทั้งกิจกรรมต่างๆพิเศษอีกมากมายครับได้ที่ www.martialwarrior.tv หรือ www.facebook.com/martialwarrior.tv นะครับ แม้ว่าคุณประกอบอาชีพอะไรก็ขอให้ทำด้วยใจรักหรือถ้าคุณอยากเป็นสตันท์แมนแล้วก็ผมขอฝากไว้ว่าถ้าคุณต้องการ
ถามหัวใจคุณ
ถ้าคุณชอบลุ้น
ใจคุณไหวไหม
ถ้าคุณอยากไป
ตามหัวใจคุณ
แล้วกลับมาพบกับเราครับกับรายการ Hidden Warrior วันนี้สวัสดีครับ
และนี่ก็คือฉากแอคชั่นที่สมบูรณ์แบบของ Hidden Warrior ประจำสัปดาห์นี้ครับ